เกษตรกรชาวสวนลิ้นจี่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ได้รีบเร่งเก็บผลผลิตเพื่อออกขายให้สู่ทางตลาดกลาง เพื่อจะไม่ให้ราคาลิ้นจี่ตกต่ำไปมากกว่านี้ เนื่องจากผลผลิตทางการเกษตรออกมากเกินไป จึงส่งผลกระทบให้กับชาวสวนลิ้นจี่อำเภอแม่ใจ
แม่ว่าสงสัย ปอกก้ามาซื้อเร็วลำไปเพราะลิ้นจี่มันสุกมาเต็มตีนะตอนเมษานั่นนะลิ้นจี่ยังบ่สุก
เจ้า แรกนี่เดือนไหนก็
มันจริงๆมันก็วันที่5 พฤษภาเนี่ยเนาะเนี่ยก็เริ่มออกไงตอนนั้นนะ
เจ้า
เนี่ยถ้าว่า5 พฤษภามันอะลิ้นจี่จะดี นี่มันมาก่อนนำไป
เจ้า
มาก่อนมา
แล้วราคาตอนเก้าๆนี่เยอะกว่าเจ้า
ขายลิ้นจี่มาสุก
ต่างกับตอนนี้ก็
50 กว่าบาทอะ 50 40อะ
อ๋อ ไม่นะ
ตอนแรกๆนะเขามาซื้อนะ
เจ้า แล้วบัดเดี๋ยวนี้เหรอ
เดี๋ยว
เหลือ10 บาท
10 บาท 11
10 บาท 11 บาท
เหลือ10 บาท
ถ้าเป็นแค่ควายบางทีก็เป็นบางทีเป็น15สมัยเป็น13 11นั่นเลย
แพง
แค่ข่าวอยู่ตีตอนนั้นนะ
ออกใหม่ๆ สี่ 50 60มันนี่
แล้วแค่ยักษ์นี่เหรอ
แค่ยักเดี๋ยวมันตกอยู่กิโล12 14 บาท
ตอนใหม่ๆนี่มันแปลงกว่ามัน
ตอนใหม่ๆแพงเดี๋ยวราคาตกไปละ
ปอกคิดว่าทำไมมันถึงตก
มันจะได้หัวมันสู้โปรกล้ามได้กัน
เขากดราคาก่อน
เขากดหัว
ไม่ใช่แค่เพียงชาวสวนลิ้นจี่เท่านั้น และยังส่งผลกระทบให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่รับซื้อลิ้นจี่จากสวนออกมาขายบริเวณข้างทาง เพราะช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้านำผลผลิตออกมาขายกันเป็นส่วนมาก ราคาลดลงเนี่ยนะเจ้า
เพราะหยัง
เป็นเพราะอย่างก็ละ
มันเยอะก็เพราะมันเยอะเนาะ มันเยอะแล้วก็ ยังได้คนขายมันก็เยอะตัว คนขายมันเยอะมันก็ร่วมกันขายเนาะก็ขายถูก
แล้วมีบ้านอื่นอย่างเยอะเอามาแข่งกันอีกเหรอ
แบบว่าลิ้นจี่ยังเฮาว่าลิ้นจี่แม่ใจอีเนาะเจ้า
บ้านอื่น บ้านอื่นที่อื่นก็บ่มีแต่นะแต่มีบ้านเดียวกันแต่มันหลายคนคือแต่ละคนบางคนก็ไม่ได้ทำงานเนาะตกงานก็มาขายของกันทั้งนั้น ก็ขายหลายเจ้าก็ขายถูกกัน
ยังมาขาย
บางทีลิ้นจี่คุณภาพดีกับคุณภาพบ่ดีเนาะ
เจ้า
คุณภาพบ่ดีเพิ่นติดราคา7 โล 100 6 โล 100อันดีๆก็พอต้องขายอย่างอันอันคนซื้อมันก็มาซื้อ
อืม
ตอนนั้นเพิ่นติดราคาอย่างอันอย่างอี้เนาะ ก็ต้องขายด้วยกัน
มัน ณ เวลานี้ลิ้นจี่ได้เพิ่มผลผลิตมากขึ้นกว่าทุกปี ส่งผลกระทบต่อชาวสวนบางราย อยากให้การแก้ไขปัญหา หาทางออกที่ดีกว่าเดิม
เจ้าลิ้นจี่มันก็มันออกหนักเนาะมันมีนักล่ำไปนะลิ้นจี่มันก็เลยราคามันก็เลยตกต่ำ มันบ่ลิ้นจี่น่ะลิ้นจี่แม่ใจแหมลิ้นจี่ฝางแถวเมืองน่านมันก็ขึ้นมาเพ่หมดไอ้เนาะลิ้นจี่ราคามันก็เลยตกต่ำนะเจ้าว่าจะได้มาก็ว่าจะว่าถ้านี่ก็รัฐบาลจะอยากจะให้รัฐบาลเปิ้นช่วยก็ ช่วยอุดหนุนสักเล็กๆน้อยๆก็ยังดีอีเนาะก็ว่าถ้าเนี่ย ลิ้นจี่มันเดี๋ยวนี้มันราคามันตกต่ำเหลือ10 บาทเหลือ8 บาทเหลือ12 บาทเนี่ยมันน้อยเกินไปแล้วก็การลงทุนมันก็หนักอีเนาะลงทุนมันสูงนะในกระปุ๋ยกระยาแฮมันหนักนะเจ้า
ทางออกของชาวสวนลิ้นจี่นั้นจะเป็นอย่างไร ต้องขึ้นอยู่กับพ่อค้า แม่ค้า และชาวสวนลิ้นจี่อำเภอแม่ใจ รวมจนถึงตลาดส่งออกลิ้นจี่ ที่จะวางแผนจัดสรรการตลาดราคาลิ้นจี่อย่างเหมาะสม สุวิมล ใจวงศ์ นิสิตสาขาการสื่อสารสื่อใหม่ สำนักข่าว Create News รายงาน